อร่อยเหรอ <laughs> เฮ้ยไงไงนั่นไง ลุกนั่งเลยลุกเองครับลุกเอง ลุกเอง <laughs> เฮ้ยไงไง หนูขำพ่อเหรอคะ พ่อหนูเป็นคนตลกเหรอ <laughs> หนูขำพ่อเหรอ หนูขำพ่อเหรอ โอ้โห มีความสุขเหรอ อะไรลูก ลูก ขำพ่อเหรอ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย ขำแบบมีทรงหน่อยสิลูก <laughs> โอ้ย ขำอะไรลูก <laughs> เดี๋ยวมันจะติดคอ